ที่ลงทะเบียนรับชมห้องเรียนของเราในรอบ 14 นาฬิกานะครับ ตอนนี้คณะกรรมการนักเรียนได้เตรียมพร้อมด้านหน้าหอประชุมแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญผู้ปกครองนะครับ ด้านหน้าหอประชุมได้ในเวลานี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ และโรงเรียนแข่งขันลำดับที่ 9 นะครับ โรงเรียนวัดยายร่มวัฒนาราษฎร์รังสรรค์นะครับ เพลงถนัดเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า เพลงจับสลากเพลงยอดชายใจหาญ
ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นไทยปกไทยทั่วลาเย็นจิตนางฟ้า ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นไทยปกไทยทั่วลาเย็นจิตนางฟ้ามา
<laughs>
ดวงจันทร์ขวัญฟ้าเชิญชีวาขวัญพีจันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญพี่ประจำใจ ที่เธอรวมคือชาติเอกราชอธิปไตยน้องแม่สถิตในคือขวัญใจพี่เอ๋ยดวงจันทร์ขวัญฟ้าเชิญชีวาขวัญพีจันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญพี่ประจำใจ ที่เธอรวมคือชาติเอกราชอธิปไตยน้องแม่สถิตในคือขวัญใจพี่เอ๋ย โอ้ยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องก็รวมชีวีกอดธรณี อิจฉา แม้สุดยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถโอ้ยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องก็รวมชีวีกอดธรณี อิจฉา แม้สุดยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถ
ครับตอนนี้เราเดินทางมาเกือบ สุดท้ายแล้วนะครับเหลืออีกเพียง2โรงเรียนเท่านั้นนะครับในการแข่งขันรำวงมาตรฐานระดับชั้นประถมศึกษานะครับและทีมลำดับต่อไปทีมลำดับที่10นะครับ โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ เพลงเลือกตามความถนัดนะครับเพลงชาวไทยเพลงจับสลากเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่ลงทะเบียนเยี่ยมชมห้องเรียนนะครับในรอบ 14 นาฬิกานะครับขณะนี้คณะกรรมการนักเรียนนะครับได้พร้อมแล้วบริเวณหน้าหอประชุมนะครับขอเรียนเชิญผู้ปกครองด้านหน้าหอประชุมได้ณเวลานี้เลยนะครับขออนุญาตประชา